สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตร3นะคะ ขออภัยเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่สูตรหวยลาวสูตร3ของเรา หลุดนะคะ เนาะ ก็เฉียดกันไปนะคะ ตามสภาพกันเลยนะคะเนี่ย เสียดายมากนะคะ ในชุดหวยลาวนะคะ แอดให้เพื่อนๆเน้นกันที่ เด่น6รอง7นะคะ แอดไม่ได้เลือกตัวนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ คือ8นะคะ มาเข้าในชุดนี้นะคะ ในชุดสาย8เนาะ ในชุดคู่นะคะ ในชุดคู่แอดเลือกให้ที่85 86 87และเรามีอยู่ที่84นะคะ84 85 86 87ก็ มีที่84ออก83เนาะ ก็ขอเสียดายนะคะเพื่อนๆขออภัยนะคะ ออกกันที่3809นะคะ ก็ขออภัยนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะเพื่อนๆ มาดูกันในชุด ใหม่กันเลยนะคะ มาดูหวยลาวสูตรใหม่กันชุดใหม่วันนะ ของวันที่ หวยลาวสูตร3นะคะ22ตค63นะคะ ผิดถูกขออภัยนะคะเพื่อนๆนะคะรับชมกันไปก่อนนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ มันเป็นในสูตรคำนวณนะคะ นะคะ ขออภัยนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ เรามาคำนวณกันเลยนะคะ ในสูตรคำนวณนะคะเราจะใช้ หลักนี้นะคะ เราจะใช้ในสูตรคำนวณนะคะ3บวก3บวก8บวก0บวก0บวก9บวก9และตามด้วยบวก2คงที่นะคะ นะคะ เราจะเริ่มบวกกันนะคะ3บวก3เท่ากับ6นะคะ6บวก8เท่ากับ14นะคะ14บวก0ก็ได้14นะคะแล้ว14บวก0ก็จะได้14 14บวกกับ9นะคะ จะได้23นะคะ23บวก9นะคะ จะได้32นะคะ32บวกกับ2คงที่ จะได้34นะคะ เราจะได้4นะคะ4 5 6 7นะคะ มาชุดนี้เดิมอีกแล้วนะคะ เนาะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ0บวก0บวก9บวก9นะคะ วันนี้เรายังจะไม่บวก2นะคะเราจะทำเป็นสูตรนี้สูตรเดิมเหมือนกันนะเหมือนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ นะคะ ถูกต้องแล้วเนาะ9บวก9จะได้เป็น8นะคะ เราจะได้ชุดเดิมอีกแล้วนะคะ9บวก9เท่ากับ18นะคะจะได้ตัวทดหลังก็คือ8เนาะ8 9 0 1นะคะ มันก็จะเหมือนชุดเดิมอีกแล้วนะคะก็ขออภัยนะคะ มันเป็นในสูตรคำนวณเนาะ มาดูกันในชุดเดี๋ยวเขียนวิ่งเด่นกันก่อนนะคะ นะคะในชุดวิ่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ ในชุดเด่นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคำนวณเนาะมาดูในชุดคู่กันก่อนนะคะเราจะเริ่มกันเลยนะคะคู่ที่1นะคะ 48 49 40 41นะคะ ชุดที่5นะคะ58 59 50 51นะคะ ชุดที่6นะคะ68 69 60 61นะคะ ชุดที่7นะคะ78 79 70และ71นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุดคู่ของ สูตรนะคะ อ่ะมาดูในชุดเด่นนะคะ ในชุดเด่นเนาะ อ่ะเราจะมีเด่นกันอยู่ที่8 9 0นะคะ ติดชุด8นี่แน่ๆนอนเลยนะคะชุดนี้ จะ8อะไรเนาะอ่ะ แอด ในชุดเด่นนะคะมันจะมีในชุดนี้นะคะ ในชุดเด่นแอดจะเลือกกันอยู่ที่ สาย8นะคะ ลอง9นะคะ อ่ะ0แอดไม่ได้เลือกเนาะ <laughs> มันจะมา0อีกไหมไม่แน่ใจนะคะเนี่ย อ่ะ เนาะ กลัวใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาแท็บไว้เนาะ อ่ะมาดูในชุดเด่นกันนะคะ ที่ติด8นะคะ ก็จะมีกันอยู่ที่8448นะคะ แอดขอเลือกตัวเดิมอีกแล้วนะคะ5885นะคะ หมึกไม่ค่อยดีนะคะ 6886 7887นะคะ1 2 3 4เนาะ4ชุด มาดูในสาย0นะคะ อ่ะสาย9นะคะ แอดเลือกกันที่97 94 96แอดขอเลือกตัวนี้อีกชุดหนึ่งนะคะ07เนาะ1 2 3 4ทำไมไม่เลือก95เดี๋ยวมันจะมานะแอดกลัวใจเหมือนกันนะคะ95กันไปเลยนะคะกันเผื่อ เยอะอีกแล้วนะคะ เยอะชุดอีกแล้วนะคะก็ขออภัยนะคะ นี่จะเป็นในชุดสูตรลาวที่3นะคะ แอดก็จะทยอยลงทีละสูตรทีละสูตรไปนะคะเพื่อนๆมาดูในชุด นี้นะคะทั้งหมด16ชุดเนาะ หวยลาวสูตร3นะคะ แอดก็คำนวณให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมหวยลาวสูตรอื่นกันต่อนะคะ อยากจะรีบลงให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขออภัยจริงๆนะคะที่สูตรมันผิดนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะแอด เต็มที่แล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งด่วนเบื่อกันนะคะ รับชมกันไปเรื่อยๆนะคะขอขอบคุณนะคะ